อึ้งกันหนักมาก มีเงิน เหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บ คำทำนายดวงชะตาวาสนา ที่มีดวงชะตาทางด้านการเงิน ของผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะมีการเคลื่อนย้าย และมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง และท่านผู้ชมทุกท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ เมื่อหมอดูหลายสำนักทำนายทายทักไว้ตรงกันว่า ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ชีวิตทางด้านการเงินของท่านนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก และการเงินของท่านนั้นกำลังจะดีขึ้น เปลี่ยนชีวิตของท่านเลยก็ว่าได้ การเงินการงานของท่านจะพุ่งสูงอย่างมาก เพราะราศีของท่านได้เคลื่อนย้ายเข้าไปถึงดวงแห่งการเงินการทอง เพราะฉะนั้นเงินทองเข้ามาในชีวิตของท่าน ไม่ว่าท่านจะทำมาค้าขาย ทำอาชีพอะไร หรือทำธุรกิจส่วนตัว ดวงชะตาวาสนาการเงินของท่านนั้น ถือว่าดีมาก และอีกหนึ่งประการ ท่านมีเกณฑ์ที่จะถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่ชอบการเสี่ยงดวง ชีวิตของท่านก็จะมีโชคลาภ เพราะดวงชะตาวาสนาการเงินของท่านในช่วงนี้มาแรงสุดๆ มีราศีที่เป็นได้อย่างสูงมากที่จะถูกหวยเข้ามา แล้วท่านเป็นคนที่มีบุญวาสนาที่จะกลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวยภายในค่ำคืน ครูบาอาจารย์หมอดูได้ทำนาย และนิมิตดวงชะตาวาสนา ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ตัวท่านนั้นกำลัง มีดวงดาวเคลื่อนย้าย บารมีเงินล้าน ถึงเกณฑ์แล้ว ชีวิตท่านจะได้พบกับชีวิตใหม่ๆ ในเดือนนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ตามพระเกจิ หมอดูกล่าว บารมีของท่านจะมีจากชีวิตของท่านนั้นเคยติดขัดจากนี้ไป การทำมาค้าขายก็จะเห็นผลเห็นกำไร นับจากนี้ไปถึงเกณฑ์ที่ท่าน ต่อไปนี้จะลงมือทำสิ่งใด ชีวิตของท่านมีโอกาสที่จะประสบพบเจอ ประสบผลสำเร็จในชีวิต นับจากนี้เป็นต้นไป ยืนหนึ่งเรื่องชะตาชีวิต ร่ำรวย ขอเงินได้เงิน ของานได้งาน นับจากนี้ดวงชะตาท่านจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา เพราะฟ้าเปิด ทางสวรรค์เป็นใจ ชีวิตจะพบเจอแต่ความสำเร็จ ได้เงินได้ทอง ได้จักรวาล ท่านเศรษฐีดวงดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทาน นำพาแสงสว่างมาให้ในชีวิต การเงินการงานจะราบรื่น ครั้งหนึ่งนานมา หมอดูในสมัยโบราณ ได้ทำนาย ทำพิธีบวงสรวง ดวงชะตาวาสนา เมื่อคำทำนายออกมาเป็นเสียงเดียวกัน ก็คือวาสนาบารมี มีบริวารมาก สัญลักษณ์เมตตาอ้อมอารี มีความคิดสร้างสรรค์ สะสมเครื่องรางของขลัง สามารถมองเห็น เป็นคนดวงดี ดวงชะตาตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ การเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงิน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี โดยเฉพาะทางด้านการเงิน กระโดดในสามารถมองเห็นกำไร ท่านจะพบเจอสิ่งดีๆ กำลังคืบคลานเข้ามา มีเงินเหลือกิน เหลือใช้ ทำสิ่งใดก็จะประสบผลสำเร็จ ท่านใดที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ดวงราชาโชค กำลังจะหล่นทับ จะได้รับโชคจากการเสี่ยงดวง จะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ เทวดาจะเปิดดวง นับจากนี้ชีวิตจะดีขึ้นค่ะ ส่วนดวงทางด้านการงาน ที่เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการ จึงเหมาะกับงานเกี่ยวกับความสวยความงาม จะทำให้ประสบผลสำเร็จได้โดยง่าย เพราะดวงชะตาจะมีความสำเร็จ มีความก้าวหน้า ดวงจะราบรื่นมั่นคง ดวงเฮง ดวงปัง แบบสุดๆ การงาน การเงินเติบโต จะมีรายรับมากขึ้น ทำงานแล้วรวย ทำงานแล้วจะประสบผลสำเร็จ รีบเช็คถ้าหากตัวท่านนั้น มีกากบาทกลางฝ่ามือ เพราะจะมีโชคลาภลอยเข้ามาเยือนในชีวิต ดวงชะตาจะพบเจอแต่สิ่งที่ดี ชีวิตจะได้รับความสำเร็จ และมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่ แบบจัดหนักจัดเต็ม การเงินการงานมีโอกาสจะสมหวัง มีดวงจะได้รับงานใหม่ หากท่านใดที่คาดหวัง จะได้รับเงินก้อน ก็จะสุขสมหวังดังใจปรารถนา ดวงชะตาจะพ้น เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี จากเมื่อก่อนการงานติดขัด ทำอะไร ก็ไม่ราบรื่น นับจากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาจากการติดขัดละ จะมีข่าวดี โชคลาภเงินทอง โอกาสเกณฑ์เงิน จะรุ่งโรจน์สำเร็จรุ่งเรือง จะร่ำรวยมีทรัพย์ จากเรื่องโชคลาภ เรื่องการงาน จะมีโอกาสถูกหวย รวยเบอร์ รอรับรางวัลใหญ่ จัดเต็มกันได้เลย มีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์จะได้จับเงินแสน ฝากซื้อลอตเตอรี่ก็จะได้จับเงินร้อยล้าน จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากหนี้สินก็จะสามารถปลดปล่อยสิ่งใดก็ตามที่ท่านปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นที่ดินทรัพย์สิน เงินทอง สิ่งของต่างๆเหล่านั้น ก็จะเกิดขึ้นจริง ชีวิต ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ หมอดูได้กล่าวอีกเรื่องหนึ่งของท่านว่า จะมีความโชคดี โดยเฉพาะในเรื่องความรัก ผู้สร้างชีวิต มักจะมีความเจริญรุ่งเรือง และคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มีเสน่ห์ เป็นสีแก่ตัว ยามที่ตกทุกข์ได้ยาก มักจะคอยช่วยเหลือติดตัว มาตั้งแต่กำเนิด ทำบุญ อุปการี หรือทำบุญลงทานน้ำดื่ม ร่วมสมทบทุนให้ชีวิต โคกระบือ ให้อาหารหมา แมว จรจัด บริจาคสิ่งของแก่เด็กกำพร้า คนชรา อานิสงส์ผลบุญหนุนนำ ทำให้ชีวิตเจอแต่สิ่งดีๆ ไม่เจ็บไม่จน คิดสิ่งใดก็เป็นเงิน เป็นทอง อุปสรรคที่เข้ามา ก็จะมาลายหาย เพราะบุญที่ท่านทำมา เทวดารับรู้ บุญจะส่งผล ทำให้ดวงชะตาเกิดแสงสว่าง หนทางรวย และได้รับโชค แบบไม่ทันตั้งตัว ธุรกิจที่ทำจะก้าวหน้า ก้าวกระโดด อย่างไม่คาดคิดคาดฝัน ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง ภายในชั่วข้ามคืน จะมีเงิน มีทอง ไหลมาเทมา พื้นดวงชะตาชีวิตจะหลุดพ้นจากวิบากกรรม เพราะฉะนั้น ขอให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ โอกาสดีกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตท่าน ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนโต และเงินเก็บ เงินทองโชคลาภ รุ่งเรือง กำลังจะเปิดทาง จึงเรียกได้ว่า ดวงของท่านนั้น จะเรียกถึงได้ว่าดวงของท่านจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะเป็นหนี้เป็นสิน หรือว่าการเงินติดขัด การเงินก็จะกลับมาราบรื่น เพราะมีเทวดา นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อำนวยให้ท่านได้ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ และจะสร้างทำพาชีวิตท่านให้ได้รับทรัพย์สมบัติ และไม่ว่าท่านนั้นจะทำธุรกิจอะไร การค้าขายท่านก็จะประสบผลสำเร็จ เพราะเทพเทวดาจะอำนวยอวยพรที่มีก็จะคลี่คลายไป
อุปสรรค
โดยรวมแล้วคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะได้รับเงินก้อนโตชีวิตของท่าน จะมีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินแสน เงินล้าน ในช่วงนี้ขอให้ตัวท่านนั้นจงระมัดระวังและหลีกเลี่ยง อย่ามีปากเสียง กับผู้อื่น เพราะจะมีคนคอยจับจ้อง คอยอิจฉาริษยา ใส่ร้ายป้ายสีท่าน ที่คิดไม่ดีก็ขอให้ตัวท่านนั้น ตีตัวออกห่าง และปัญหาอุปสรรคทุกอย่างก็จะไม่เกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็คืออานิสงส์โชคลาภบุญบารมีที่จะเกิดในชีวิตของท่านค่ะ ขอให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จงยกมือสาธุ รับเอาเงิน รับเอาทอง รับเอาโชค รับเอาชัย ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นอานิสงส์ขอให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จงมาสร้างบุญ สร้างกุศลอยู่เสมอ รักษาศีลทุกๆวัน และทำให้ท่านอยู่เสมอ เงินทองโชคลาภจะไม่มีวันหมดไปจากชีวิตของท่านอย่างแน่นอนค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อให้ดวงการเงิน ดวงการทองของท่านเปิด สำหรับวันนี้ช่องใบบัวบุญ channel กราบสวัสดีค่ะ